กลับมาพบกับตั๊กกับ Tak Get Boo อีกแล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิปชวนคุยชิลๆแต่งหน้ากันไปแบบสบายๆดีกว่าเนาะโอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tak Get Boo ก่อนนะครับ แล้วก็ช่อง Tak Get Boo ตั๊กมีปุ่ม Super Thanks แล้ว ใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตั๊กสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย หรือใครจะสมัครระบบสมาชิกรายเดือนเดือนละห้าสิบ บาทก็สามารถทำได้ครับ จะได้รับชม Exclusive Content เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปวันนี้กันได้เลย คลิปวันนี้จะเป็นแต่งหน้าจากของที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเนาะจะรวมรวมมาแต่งให้ดูละกัน ต้องบอกว่าของที่ยังไม่ได้ใช้นี่เยอะมาก และประกอบกับตอนนี้ของรีวิวใหม่ๆหมดสต็อกแล้วจ้า ก็ใครมีเพื่อนๆอยากจะแนะนำของรีวิวของใหม่ๆก็ตัวไหนสามารถเอ่อคอมเมนต์บอกกันได้ละกันเพราะแต่ตอนนี้ตักหมดมุกแล้วจ้าแล้วก็ต้องบอกว่าเสียทรัพย์ไปเยอะตอนนี้กระเป๋าแห้งแล้วจ้า ก็เลยต้องเอาของเก่าของเก่าๆเนอะที่ยังไม่เคยใช้มาจับมารวมรวมรวมแล้วก็แต่งหน้าให้ดูแล้วกัน แต่ต้องบอกว่าของบางชิ้นเนี่ยก็อาจจะยังหาได้อยู่บางชิ้นก็อาจจะหาไม่ได้แล้ว หรือของบางชิ้นเป็นจากมาต่างประเทศ ก็เดี๋ยวรวมรวมมาใช้ให้ดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวออกเราเรามาดูกันแล้วกันว่าลุควันนี้ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบหน้าตาตอนนี้ลงสกินแคร์แล้วก็ลงกันแดดมาแล้วเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวของที่จะใช้แต่งหน้าวันนี้มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ แปด ชิ้นเนาะเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้ก็ซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่เคยยังไม่เคยลองใช้เนาะแต่คิดว่าเหมือนตัวนี้ยังมีอยู่นะ นั่นก็คือเป็นตัวเอ่อ Tone Manner Base Makeup เนาะของตัวจองแซมมุนอ่ะ ตัวนี้จะเป็นของผู้ชายเนาะ for men ตัวนี้ลองใช้แล้วแหละ แล้วก็มีกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวก ตัวนี้ลองใช้แล้วแหละ คิดว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายที่ไม่ได้แต่งหน้าหรือเราวันที่แบบสบายๆ แต่ว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็จบนะ หรือว่าคนที่มีสภาพผิวที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ เพราะว่าเนื้อเขาเวลาทาบนไปที่พื้นที่พื้นผิวของเราอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจะ matte matte ไปเลยนะ เออ แล้วมันก็จะทำให้กลืนไปกับแบบเขาเรียกอะไรนะทำให้ผิวมันดูเหมือนจะคุมมันด้วยแหละ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นิดนึงเนี่ย แล้วก็ เหมือนจะสว่างนะ แต่พอทาแล้วอ่ะ มันก็จะคุมไปกับเขาเรียกอะไร มันมันกลืนไปกับผิวเลยเห็นปะเออ เห็นไหมประมาณนี้ ดังนั้น อ่ะ เดี๋ยวลงตัวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวตัวนี้ตักจะทา น่าจะเพาะ อาจจะไม่ได้ อาจจะทาทั่วๆหน้าหน่อยละกันนะ แต่อาจจะไม่ได้ทาแบบ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะไม่ได้ทาทุกจุดของบริเวณทั่วบริเวณทั้งหน้านะ แต่คิดว่าตักจะทาเฉพาะบริเวณ T-zone นะ เนี่ยจะเห็นว่าตัวเนื้อเขาก็จะแบบกลืนไปกับผิวเลยอ่ะ เออ แต่ว่ามันก็แบบ อาจจะไม่ได้ปรับเรื่องผิวเรื่องอะไรนะตัวเนี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็จะทำให้ผิวเราค่อนข้าง matte ขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ matte ขึ้นแล้วอาจจะมีความคุมมันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะดังนั้นจะลงบริเวณเฉพาะ T-zone แล้วก็หน้าแก้มนิดเดียวนะอ่ะอาจจะลงไปบริเวณตรงนี้เนาะ ใต้ตาอะไรนิดหน่อยเนาะอ่ะเนื้อทาไปก็จะ matte matte เลยแต่กลิ่นจะมีกลิ่นน้ำหอมแบบ สไตล์กลิ่นน้ำหอมแบบของผู้ชายผู้ชายหน่อยนะเออถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นก็ได้มั้งอืมเนาะงั้นเราจะทาแค่นี้นะของตัวจองแซมุนนะ <coughs> โอเคก็จะเห็นว่า หน้ามันก็จะยังมีความแต่ว่ามันจะมีความเขาเรียกอะไรมันๆอยู่นิดนึงแต่แต่ตักว่าคิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะแบบ matte ขึ้นอ่ะเออ matte ขึ้นนะประมาณนี้เนาะอ่ะตรงนี้เป็น base เนาะก็จะใช้แค่นี้นะอืมเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้รองพื้นด้วยดังนั้นจะจะไม่ทาเยอะเดี๋ยวมันจะหนาจนเกินไปเดี๋ยวมันมีแป้ง finish อีกเนาะไม่อยากให้ลุคนี้มันหนาจนเกินไป ต่อไปตัวที่สองเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงเป็นงานผิวเลยแล้วกันนะงานผิววันนี้เป็นตัวนี้ของงานเกาหลีแล้วกันตัวนี้ก็ซื้อมานานแล้วแต่ไม่เคยใช้เลยเนาะนั่นก็คือของแบรนด์ วี ดี แอล เนาะ วี ดี แอล รองพื้นที่ชื่อว่า Perfect Perfecting Last Foundation เนาะอ่าตัวนี้ก็จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สองบวกเหมือนกันเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นคลิปรีวิวดังนั้นก็อาจจะไม่ได้บอกคุณสมบัติมากนะแต่จะบอกแค่คร่าวๆแล้วกันเขาบอกว่าตัวนี้เป็น Close Up Confident Long Lasting Flawless เอช ดี Foundation น่าจะเป็นตัวสายปกปิดเลยแหละเนาะจะเป็นสายปกปิดแล้วก็ทำให้ผิวสวยอะไรเงี้ยเนาะอ่ะเนาะน่าจะเป็นสายปกปิดผิวสวยประมาณนี้แหละโอเคอันนี้เป็นเบอร์ วี ศูนย์ สี่ อ่ะเป็นเบอร์ วี ศูนย์ สี่ เนาะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นแบบ <coughs> หัวปั๊มนะหัวกดตัวนี้เหมือนว่า เออในไทย วี ดี แอล ก็ยังไม่เข้านะแล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์นี้ก็จางๆไปหน่อยแล้วแหละก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะแต่ยังหาซื้อได้อยู่ตาม Lazada Shopee นะแต่ยังเห็นอยู่นะตัวนี้ลงด้วยฟองน้ำฟองน้ำตักไม่ชุบน้ำนะเออแต่ไม่อยากให้มันบางจนเกินไปเนาะอ่ะไม่ชุบน้ำนะเป็นฟองน้ำที่ไม่ได้ชุบน้ำอ่ะเนื้อนี่เบอร์ วี ศูนย์ สี่ เนื้อก็ค่อนข้างมีความเป็นน้ำชะลูดอยู่พอสมควรก็เหลืองอยู่พอสมควรนะตอนนั้นเหมือนแบบซื้อมาในช่วงแบบเขาเรียกอะไรนะ ช่วงที่แบบของมันเยอะแล้วเราก็เลยไม่มีเวลาที่จะแบบ จะอะไรนะจะเอามารีวิวเนาะเออแล้วก็ ตักจะแบบว่าคือแบบเขาเรียกอะไรนะ มีงานเยอะด้วยแหละเออก็อย่างที่รู้ตักเป็นคน พนักงานออฟฟิศนะงานประจำมันก็จะไม่ได้มีเวลาแบบ <coughs> เขาเรียกอะไรนะ มามาถ่ายมากนักอ่ะเออมันก็แบบบางตัวเราซื้อตุนตุนไว้เราก็ไม่ไม่ทันจะได้รีวิวเนาะอ่ะก็เดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนละกันเร็วๆนะเนื้อค่อนข้างมีความ matte อยู่ประมาณนึงนะเออเนื้อค่อนข้างมีความ matte ไม่ได้แบบ glow มากนะมีความ matte อยู่แล้วก็ปกปิดก็ดีนะแต่ว่าปกปิดเขาก็โอเคนะถึงนี่ขนาดใช้ฟองน้ำก็ยังปกปิดดีนะแต่ก็แอบมีความแบบ แสงๆหน่อยนี่ขนาดเป็นรองพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะออกมานานแล้วนะตัวนี้น่าจะสองสามปีแล้วมั้งอืมเนาะก็ ก็ยังโอเคอยู่ก็ยังไม่ได้ตกยุคอะเห็นไหมอืมเนาะอ่ะลงละทางหน้าเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะอืม เฮ้ยก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่ดีนะเออ เสียดายที่ไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะ ไม่ยังไม่เคยได้ลองเลยนะก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่ดี อืมในเบื้องต้นนะ ค่อนข้าง matte เลยแหละ เออแต่ แล้วก็ไม่ได้ glow ไม่ได้ฉ่ำมาก เหมาะกับคนผิวมันแบบเรา อืมเนาะ ตรงหน้าผากนี่แดงๆหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวตะขออนุญาตลงเพิ่มตรงหน้าผากดีกว่านะ มันมีความแดงๆป่ะ <laughs> หรือไง หรือแสงมันเข้า อ่ะโอเค เก็บบริเวณหน้าผากมาประมาณนึงละ เออเนาะ อืมเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปดีกว่า โอเค ต่อไปจะเป็นงานแก้มละกันอ่ะ เป็นงานแก้ม เอออ่ะเดี๋ยว contour ก่อนละกันนะ contour หน้าก่อนละกัน contour จะเป็นตัวนี้แอมมิมี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีใช่ป่ะ แต่รู้สึกตักจำความได้ตัวนี้ซื้อจากไต้หวันเนาะ เออรู้สึกว่าแอมมิมี่แต่ก่อนในไทยมีมั้งเลยตอนนี้ไม่มีแล้วมั้งเนาะ ตัวนี้ชื่อ <coughs> Multi Square เนาะแอมมิมี่ Multi Square จะเป็น palette ที่เป็น contour เนาะ อาจจะเห็นว่ามันเป็น palette contour แล้วมันก็จะมีสี สี่สีนะ มันก็จะไล่ไปแต่สี นี่แอบลองแล้วนะ สีอ่อนสุดก็วนตามเข็มนาฬิกาเป็นสีเข้มเนาะ เดี๋ยวคิดว่าจะใช้ทาแบบวนๆแล้วกันนะ <coughs> แปรงวันนี้จะใช้ของ เอ่อมัสเป็นของในแบรนด์ในแบรนด์ในในบูธแหละเนาะในแบรนด์บูธแต่ว่ามันแอบ fall out เยอะไปหน่อยนะเออมัน fall out เยอะไปหน่อยเออ อืมคนเนี่ยเห็นปะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ fall out เยอะไปหน่อย อ่ะเนื่องจากว่ามันเป็นงานเกาหลีเนาะมันก็จะแบบก็ก็จะ contour ก็จะบางๆอะไรเงี้ยนะไม่ได้แบบ <coughs> เขาเรียกนะไม่ได้สีแบบเข้มมากอ่ะไม่ได้ส้มมากอ่ะเอาสีมันจะออกน้ำตาลอ่ะเออเดี๋ยวไงปาดให้ดูดีกว่าเนาะเนี่ยปาดให้ดู อย่างสีอ่อนเนี่ยแทบไม่เห็นเลยสีเข้มๆเนี่ยเห็นหน่อยใช่ป่ะเออประมาณนี้นะเออให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะแต่คิดว่าเราจะปั๊มแค่สองสีนะสีสีสีล่างเนี่ยข้างบนมันอ่อนไปเนาะอืมเนาะ อ่ะเนาะประมาณนี้ <coughs> อาจจะไม่ได้แบบชัดมากนะสำหรับตัวมิมี่ตัวนี้แต่ว่ามันก็โอเคเนาะไป ที่งานแก้มต่อแล้วกันเนาะงานแก้มจะเป็นตัวนี้ตัวนี้แต่ก็ยังไม่เคยใช้นะเป็น Kat Von D ตอนนี้เป็น เค วี ดี แล้วใช่ป่ะอ่ะขอเรียกเป็น K เค วี ดี ป่ะตอนนี้ เค วี ดี นะเรียกชื่อใหม่เขาแล้วกันนะ เค วี ดี Everlasting Blush เนาะตัวนี้ซื้อที่ Sephora ชื่อสี อ่าคือ Fog Fog Glove ป่ะ Fog Glove Fog หมาป่า Glove หูมือปะหรือไงเออเนาะก็จะตุนๆหน่อยไม่ได้เอะอะมากนะ เนาะประมาณนี้นี่นะนี่นะนี่นะ <laughs> อันนี้นะอันนี้ contour เมื่อกี้นี่นะเนาะอ่ะโอเคมาก็สีชัดอยู่เนาะอืม จะเบาๆนะจะไม่ได้แบบหนัก ตอนนี้เขาเขานิยมอะไรนะ boyfriend blush เหรอเขาจะแต่งไงกลมๆนี้ใช่ป่ะแล้วก็ปัดขึ้นนี้ป่ะเออตามที่ดูเนาะเดี๋ยวเราลองทำตามสิอ่ะกลมๆใช่ป่ะแล้วก็ลากขึ้นป่ะเออถ้า เท่าที่ดูคร่าวๆนะน่าจะประมาณนี้ไหมก็ชัดอยู่เบาๆประมาณนี้แล้วกันนะอืมป่ะสีก็ชัดอยู่ แต่ว่าลุควันนี้มันก็จะเป็นแบบ เบาๆหน่อย เนื้อออก matte ๆหน่อยอะไรเงี้ยเออแต่เห็นว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะอาจจะไม่ได้มีคอนซีลเลอร์เพราะว่าเดี๋ยวมันหลายชั้นอะทั้ง base ทั้งรองพื้น ทั้งเดี๋ยวมีแป้ง finish อีกเนาะก็เลยไม่อยากใช้ให้มันหลายชั้นมากเดี๋ยวอยากจะให้มันเป็นลุคแบบไม่ได้หนามากนะประมาณต่อไปงานปากงานปากมีสองชิ้นเนาะเดี๋ยวจะใช้ตัวเป็น lip pencil นะตัวนี้ของมี่นะก็แบรนด์เกาหลีเหมือนกันแหละชื่อสี Cute But Psycho นะ ตัวนี้จำตัวนี้จำไม่ได้ละซื้อที่ไหนน่าจะเป็น น่าจะบิวเทียมหรือว่าสันนะแต่เหมือนแบรนด์นี้จะออกไปแล้วป่ะจากไทยไปแล้วป่ะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ลิปของลิปโกของ Dior เนาะตัวนี้ชื่อสีคือ ตัวนี้เป็นสีศูนย์ศูนย์หนึ่ง Pink นะ <coughs> ตามที่เข้าใจตอนนี้มีหลายสีมากแต่ต้องเหมือนว่าสีนี้ก็ยังเป็นสีฮิตก็ยังขายอยู่มั้งสำหรับตัวนี้เนาะถ้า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 เข้าใจไม่ผิดเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อนิดนึงแล้วกันนะ อ่ะจริงๆตัวนี้ก็ glow สีเบาๆบางๆเนาะเออวันนี้งานปากอาจจะไม่ได้แบบชัดมากนะไม่ได้แบบ ส่วนสีนี้เออ lip pencil เดี๋ยวจะเอามาทาริมเอ่อตัวริมริม เขาเรียกอะไรนะริมปากเออเออ liner ปากนิดนึงแล้วกันเนาะสีก็ประมาณนี้น่ารักดีนะ เนาะโอเคเดี๋ยวทา liner ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะดูนะว่ามือจะนิ่งหรือเปล่า เออปกติก็ทาไง liner อ่ะปกติ เขาจะเขียนขอบปากใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะเขียนขอบไหมอืมเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะเกลี่ยๆนะ ดังนั้นเดี๋ยวอันนี้จะให้แค่ตัวนี้ lip liner ตัวนี้ทาขอบปากนะจะมาอาจจะดูเลอะๆออกมาหน่อยนะตั้งใจให้มันแบบดูเบลอๆขอบปากอ่ะเออเนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะเก็บอีกทีนึงนะเดี๋ยวมันจะดูฟุ้งแบบนั้นเกินไปเดี๋ยวเราจะเก็บอีกทีนึงไม่เป็นไรเนาะจะทาให้มันฟุ้งๆหน่อยนะ Dior Lip Glow ตรงนี้นะทาไปเลยตัวนี้มันไม่ค่อยมีสีชัดอยู่แล้วนะทาทับปากจะได้ประมาณนี้ เฮ้ยแต่พอทาแล้วหยิบมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ยมันเป็น combination ที่แบบ เออก็โอเคนะแต่ปากอาจจะชัดมันอาจจะแบบ แต่ก็รู้ว่าทาปากอะเพราะว่าตัว lip liner สีมันก็จะแบบชัดหน่อยแต่ตัว glow ไม่ได้ชัดหรอกเนาะ เออแต่ลิป Dior ตัวนี้ดีนะไม่เคยใช้เลยไม่ไม่ค่อยเหนียวปากเท่าไหร่นะอืมตัวสุดท้ายของวันนี้เนาะเป็นงาน finish แป้ง finish ละกันต้องบอกว่า ซื้อมาก็ไม่เคยใช้เหมือนกันแล้วก็ยังไม่เคยรีวิวของแบรนด์นี้เลยนะนั่นก็คือ <coughs> Charlotte Tilbury นั่นเองเนาะตัวนี้คือ Airbrush Flawless Finish เนาะตัวนี้เป็นเบอร์สอง Medium เนาะก็เป็น finish ที่มีสีนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู อ่ะเห็นปะก็จะมีสีนิดหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวตัวนี้จะทาทั่วๆหน้าแล้วกันนะ จะทาทั่วๆหน้าจะไม่ได้แบบทามากแอบ fall off เหมือนกันนะ เนาะอ่ะจะทาทั่วๆหน้าเนาะ พอทาแล้วมันก็จะให้ finish ที่แบบดูมันดูมันดูเปล่งประกายขึ้นนะแล้วก็จะดู matte ขึ้นอ่ะเออมันจะดูเปล่งประกายขึ้นเนาะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายขอเป็นชิ้นที่ลองใช้แล้วกันนะ เป็น finish facial spray นะ อาจจะเป็นชิ้นที่ใช้ประจำนั่นแหละ เดี๋ยวขอมาฉีดหน้านะนี้ใช้ประจำเนาะ แต่อาจจะไม่เคยใช้ที่หน้า <coughs> ที่หน้ากล้องให้ดูเนาะ อันนี้ไม่ใช่ตัวใหม่นะ ตัวนี้เป็น Mac Fix เนาะ Setting Setting Spray ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เขาออกมาสักพักแล้วที่เขาจะมีหลายๆกลิ่นเนาะ ตัวนี้เป็นสีม่วง Awaken เนาะ อ่ะ เดี๋ยวฉีดเลยแล้วกันนะ อืม เอาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อ่ะ ประมาณนี้เนื่องจากว่ามันจะหมดแล้ว มันอาจจะไม่ฟุ้งเท่าไหร่นะ ก็จะได้ประมาณนี้พอฉีด facial spray แล้วก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไงจะถ่ายรูป finish look อะไรต่างๆ ให้ดูแล้วเดี๋ยวจะกลับมาปิดคลิปมาคุยกันนิดหน่อย แล้วก็ปิดคลิปกัน
There's a sparkle in your eyes. I feel the warmth of your.
ไอ finish มาเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ไปฉีด facial spray อะไรมานั่นแหละ ที่แค่นั้นแหละที่เห็นนั่นแหละเนาะก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเนาะอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูลุค finish วันนี้ก่อนละกันว่าเอาจากของ <coughs> ที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนทั้งหมดมาแต่งได้ประมาณนี้ อืม โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปนี่คือ finish look วันนี้ที่ได้ทั้งหมดเนาะ ต้องบอกว่าเออแอบชอบลุควันนี้อยู่เหมือนกันนะมันเป็นลุคที่แบบเขาเรียกอะไรนะก็จะดูเหมือนว่าจะแต่งแต่มันก็แต่งไม่แต่งแต่ก็แต่งนั่นแหละเออแต่คือดูรู้ว่าแต่งเพราะว่างานผิวมันค่อนข้างหลายชั้นนะแต่ว่า ด้วยความที่แก้มเนี่ยสีโอเคคือเบาๆเราไม่ได้ทาอะไรมากแล้วก็ปากเนี่ยสีโอเคเราไม่ได้ทาอะไรมากแต่ให้มีความฉ่ำๆ glow glow หน่อยเนาะแล้วก็ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวแป้งตัวนี้แต่ว่าตัวแป้งตัวนี้มันทำให้ finish look ดูสวยนะสำหรับตัว <coughs> Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish ตัวนี้เออไม่เคยใช้มาก่อน ดีเลยแหละคิดว่าถ้าเป็นวันปกตินะถ้าเป็นวันปกติที่ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากอะถ้าเป็นแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเราจะใช้แค่สองตัวนี้จบโอเคก็คลิปนี้ก็อย่างที่บอกว่าเอาของที่ ยังไม่เคยใช้มาลองแต่งให้ดูแต่ถ้าแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนใจตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เอาไว้แล้วกันเนาะว่าอยากจะรู้ตัวไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรเป็นพิเศษก็สามารถบอกกันได้โอเคคลิปวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับแต่งหน้าจากของที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในเป็นคลิปต่อไปเนาะก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tak Get Boo ก่อนนะครับแล้วก็ช่องของ Tak Get Boo มีปุ่ม Super Thanks แล้วใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยคลิปวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ